สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันนะคะกับ The Good Car รถบ้านคัดเกรด A ค่ะ วันนี้นะคะเซลล์พิทิพย์จะพามาแนะนำสำหรับรถสวยๆ น่าใช้สำหรับเก๋งซีดานนะคะ ระดับกลางนะคะ เรียกว่าเป็น All New Toyota Altis นั่นเองค่ะ และสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.6 ตัว G ปี 2016 ค่ะ ราคาเปิดตัวนะคะสำหรับป้ายแดงอยู่ที่ 800,000 กว่าบาทค่ะ และสำหรับวันนี้ The Good Car ของเรานะคะ เราจำหน่ายขายในราคาเริ่มต้น 418,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านใดที่หารุ่นนี้ไว้ใช้อยู่นะคะ ต้องบอกเลยว่าน่าใช้มากๆค่ะ มาดูในส่วนของบอดี้ตัวรถรอบคันนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์นะคะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็ไฟหน้าของเขานี่ก็ไฟหน้าเดิมจากโรงงานนะคะ กระจังหน้าดีไซน์มาแบบโครเมียมค่ะ และมาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยนะคะ ที่ติดมากับตัวรถนะคะ รถสวยสภาพเดิม ไม่มีอุบัติเหตุหนัก ไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนค่ะ มาชมในส่วนของภายในห้องโดยสารกันเลยนะคะ ภายในห้องโดยสารตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังแท้สีเบจนะคะ เบาะนั่งค่อนข้างนั่งได้สะดวกสบายค่ะ ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างขวางนะคะ ลูกค้า และที่สำคัญรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันมากๆ และรองรับสำหรับน้ำมัน E85 ด้วยค่ะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้ก็ใช้งานค่อนข้างง่ายค่ะ เพราะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนั่นเองนะคะ ส่วนระบบแอร์วิทยุทุกอย่างยังคงใช้งานอยู่ได้ปกติค่ะ นะคะ มาดูในส่วนของหน้าห้องเครื่องของเจ้า All New TOYOTA COROLLA ALTIS รุ่นนี้กันนะคะ รุ่นนี้อย่างที่บอกว่าเป็นเครื่องยนต์ของ Toyota 1.6 ตัว G และรองรับน้ำมันเชื้อเพลิง E85 แน่นอนค่ะ ลูกค้าที่ซื้อไปใช้งานนะคะ จะได้รถที่ค่อนข้างประหยัดน้ำมัน แล้วก็อัตราเร่งสำหรับเจ้าคันนี้เนี่ย ขับสบายอย่างมากๆเลยค่ะ นะคะ เราชมกันไปแล้วในส่วนของบอดี้ตัวรถและภายในนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าความคุ้มค่าของเจ้าคันนี้ถ้าหากว่าลูกค้าได้ลองมาทดลองขับและสัมผัสเจ้า All New Toyota Corolla Altis คันนี้นะคะ จะต้องถูกใจอย่างแน่นอนนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้นะคะ กับเต็นท์รถ The Good Car ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทางเพจ Facebook ของเรา และช่องทางของ YouTube นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเต็นท์รถ The Good Car ของเราด้วยนะคะ และสามารถติดต่อเบอร์ฮอตไลน์ได้โดยตรงนะคะสำหรับเบอร์เซลล์พิทิพย์นั่นเองค่ะ 0815763988 นะคะ ฝากไว้ด้วยกับเต็นท์รถ The Good Car รถบ้านคัดเกรด A ที่จังหวัดชลบุรีสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันสำหรับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ